ค่ะสำหรับ Reproduction Training นะคะ ก็เป็นหนึ่งในการฝึกนะเพื่อที่เราจะเป็นล่ามที่ดีนะแปลได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็จะเป็นการฝึกเพื่อทำให้พี่ล่ามเนี่ยมีความจำดีขึ้น เพราะว่าความจำเป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะเป็นล่ามได้ดีอ่าแล้วเราถามว่า Reproduction Training ทำอะไร ก็จะเป็นการฝึกนะคะ พูดตามในสิ่งที่อาจารย์เนี่ยพูด คือพูดให้เหมือนเป๊ะเลย อาจารย์ก็จะพูดทีละประโยคเนาะ หรือบางทีอาจจะครึ่งประโยคนะคะ หรืออาจจะ สามสี่ คำ แล้วก็หยุด เราก็ให้ผู้เรียนเนี่ยพูดตาม พูดตามให้เหมือนเป๊ะเลย แล้วประโยคที่พูดเนี่ยนะคะ มันก็จะค่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆ จนรู้ตัวอีกทีเนี่ยผู้เรียนก็จะพูดได้ สองถึงสาม ประโยคเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องดูสคริปต์โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องเรียนฝึก Reproduction Training กันเลยนะคะ
日本は
日本は
二十歳以上の人を
二十歳以上の人を
成人としている。
成人としている。
ใช่คราวนี้จะไปรวดเร็วเลยนะคะ日本は二十歳以上の人を成人としている。成人にならなければ、お酒を飲むこと、タバコを吸うこと、選挙に参加することはできない。
はい。日本は二十歳、二十歳の以上の人を成人としている。成人、成人は、あ、成人ならなければ、成人ならな、成人、成人ならなければ、お酒を飲むこと、タバコを吸うこと、選、さ選挙に参加することはできない。
ค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างการฝึก Reproduction Training เนาะ อ่า ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าการ Reproduction Training เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการฝึกให้ความจำของพี่ล่ามเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าความจำเนี่ยนะคะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนาะ สำหรับการเป็นล่าม เพราะถ้าเราจำไม่ได้ เราก็จะแปลไม่ได้นะคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ดูมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าใครอยากจะลองเรียน หรือว่าใครมีความฝันอยากเป็นล่ามเนี่ยมาลงคอร์สนี้กันเนาะ การันตีเลยว่าเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถเป็นล่ามแบบแปลสดได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าคนที่ทำได้เป็นล่ามเทพเท่านั้น ไม่ไม่ทุกคนทำได้ มาเจอกันในคลาสนะคะ รับรองว่าทุกคนเป็นล่ามได้แน่นอนเลยค่ะ